สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ ใครว่าผู้ชายเป็นเพศที่ซื่อบื้อ ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวบ้างครับ คุณประมาทพวกเขามากไปแล้ว เพราะพวกเขานี่แหละตัวร้ายเลยล่ะครับ ยิ่งเวลาจีบสาวน่ะ ไม่ต้องพูดถึงกลเม็ดเด็ดๆ ลูกไม้ระดับเซียน งัดกันมาใช้ซะจนคุณผู้หญิงไม่รู้ตัวก็เลยล่ะครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู ห้า วิธีหลอกกอดสาวที่พวกหนุ่มๆมักใช้กันนำมามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน ลองมาดูกันสิว่าคุณเคยเจอแบบไหนกันมาบ้าง ตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง พาไปดูหนังผี วิธียอดฮิตของพวกผู้ชาย เวลาอยากจะหลอกกอดสาวสักคน ก็หนีไม่พ้น การพาไปดูหนังผีครับ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์คุณผู้ชายที่ชวนคุณไปดูหนังสยองขวัญน่ะ คิดจะหลอกแตะอังคุณทั้งนั้นแหละครับ กะให้คุณกลัวจนมาซุกอยู่ที่อ้อมแขนของเขาน่ะสิครับ ข้อที่สอง ชวนคุณซ้อนท้ายวิถีนักบิดนอกจากจะเป็นความชอบส่วนตัวแล้วเนี่ยยังได้กำไรมาเป็นสาวๆที่นั่งซ้อนท้ายอีกด้วยครับ เพราะพวกเขามีวิธีเนียนๆชวนคุณขึ้นซ้อนท้ายไปด้วยกันกับเขาแล้วทำการบิดไม่คิดชีวิตจนคุณหลีกหนีไม่ได้ที่จะต้องกอดเขาให้แน่นๆยังไงล่ะครับ ข้อที่สาม พาไปว่ายน้ำลึกงานน้ำก็มาครับ หนุ่มๆที่ชวนคุณไปว่ายน้ำเนี่ยร้อยทั้งร้อยคิดทะลึ่งกับคุณทั้งนั้นแหละครับ เพราะนอกจากจะได้เห็นคุณใส่ชุดว่ายน้ำโชว์สัดส่วนแล้วเนี่ยยังได้กำไรชีวิตมาอีกอย่าง ก็คือการได้แตะอ่างตัวคุณยังไงล่ะครับ เขาจะพาคุณไปในพื้นที่ที่น้ำลึกๆ ชนิดที่ขาของคุณแตะไม่ถึงพื้น แล้วทีนี้จะทำยังไงได้ นอกจากจะต้องกอดกับเขาไว้แน่นๆ นั่นเองครับข้อที่สี่ แกล้งชี้ให้คุณกลัว งาน acting ก็มาครับ พวกผู้ชายที่อยากหลอกกอดคุณสาวๆเนี่ย เขามักจะชอบเล่นกับความกลัวของคุณสาวๆยังไงล่ะครับ อย่างเช่น แกล้งชี้ว่าเจออะไรที่น่ากลัวน่ากลัวอยู่ที่ตัวคุณ จนคุณตกใจแล้ววิ่งมาซบอกเขา อืม แบบนี้ก็ล่อนได้โล่ไปเลยล่ะครับ ข้อที่ห้า แกล้งละเมอจนเจอรักกรณีที่คุณอยู่ใกล้ชิดกับเขามากๆ เขาจะออกสเต็ปแกล้งหลับครับ คนหลับทำอะไรก็ไม่ผิด ใช่ไหมล่ะครับ เขาเลยทำการตีเนียน คิดว่าคุณเป็นหมอนข้าง คว้าหมับเข้ามากอด ผู้ชายแบบนี้ไม่ต้องไปเกรงใจ กลัวว่าถ้าผลักออกไปแล้วเขาจะตื่นครับ ให้คุณผลักด้วยเท้าออกไปแรงๆเลยครับ จะได้เข็ดเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ ห้า วิธีหลอกกอดสาวที่พวกหนุ่มๆมักใช้กัน จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา เมื่อคุณสาวๆ รู้ไตของคุณผู้ชายจนหมดเปลือกอย่างนี้แล้ว ก็ระวังตัวกันด้วยนะครับ อย่าปล่อยให้ผู้ชายกะล่อนหลอกกอดง่ายๆ เดี๋ยวจะเคยตัวกันครับ แต่ถ้าหากว่าคุณเองก็ชอบเหมือนกัน ก็ถือซะว่าได้กอดกันทั้งคู่เสมอกันไปครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ